สองสามสี่ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับคุณหมออัญชลีนะครับนำผลการตรวจสุขภาพของพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี วัดบ้านเก่าบ่อมาแจ้งให้ทราบนะครับนี่ กับผมนี่ลุ้นจนใจจะขาดเลยนะครับว่าจะมีชื่อตัวเองหรือเปล่านะครับ นี่นะครับนี่ ครูบาอาจารย์ผู้ปรากฏนะโดยชื่อโดยนามนะครับ โอ้ เอา ปูบุญเชื่อมคือบ่มีชื่อนำหมู่เหรอ แสดงว่าสุขภาพดีเด้เนาะ <laughs> เด้อนะครับแม่ชีทางครัวนี่เกือบทุกท่านนะครับนี่ แม่ชีบุญเทียมศรีละอองนะครับ
บุญมานี่บุญเทียมอยู่ตรงนี้
เป็นหยังเนี่ยเจ้า
แม่เทียมรับก่อนไม่ซื้อแม่เทียมเดี๋ยวถ่ายรูปสักหน่อย
หืม เบาหวานอยู่บ่
ถือเลยค่ะแม่
ยังวะ
ยังว่าเตีย
อ่ะแม่เทียมซื้อถือยา
นะครับทำอาหารถวายพระนะครับแต่สุขภาพก็ไม่ได้ดีนะครับนี่
ถือแต่ยา
วิทยา
ใส่คือบ่มีเลขหมายแล้วเนี่ย <laughs> นี่นะครับนี่ทำครัวถวายพระนะครับภัตตาหารนะครับ
บัตรนัดคือตัวนั้นนะคะ
แต่สุขภาพก็ไม่ได้ดีนะครับหมออัญชลีนะครับนี่นำรายชื่อรายนามของพระภิกษุสงฆ์แม่ชีแม่ขาวที่ตรวจสุขภาพไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็จำไม่ได้นะครับมันนานเหลือเกินนะครับ
ด้วยภารกิจคุณหมอเยอะค่ะก็เลยเพิ่ง
มัน มันเป็นเดือนหนึ่งเหรอบ่นี่หรือ
แม่นค่ะเพิ่งได้เมืองผลให้
นะครับเพิ่งจะได้ตรวจผลให้นะครับนี่ ตกใจเหลือเกินรอนะครับว่าจะมีชื่อตัวเองปรากฏโดดเด่นหรือเปล่านะครับไม่มีนะครับนี่
ดูผลเลือดได้นะคะนี่ครู
โอ้ย โอ้ย
อาจารย์มหา
โอ้ย
ดูผลเลือด
มีจังไหน
อัน
เอายา
รักษาสุขภาพจังไหนคือบ่มีซื้อน้ำเพิ่นอยู่นี่
บ่มีจังไหนไปเอายาทีละเทื่อหมดทีละหมื่นกว่าบาท
โอ้ โอ้ยย่องเหลือแต่ย่องอย่างดีว่าสิมาถามว่าดูแลสุขภาพจังไดคือสุขภาพดีบ่ได้ตรวจน้ำหมู่ หมดทีละหมื่นกว่าบาทพุ่นติ
บางหันหมดหมื่นเก้า
ป๊าดที่โธ
โรงพยาบาลหดไอ้อำนาจ
ค่ะ พี จี นี่แม่
สี่เดือน
ผมโดดว่าปูเอ้อปูคือบ่มีซื้อน้ำหมูเพิ่นดีว่าหั่น
ค่าน้ำตาลอันนี้ค่า
นี่นะครับ ครูบาอาจารย์ที่มีรายชื่อนะครับผู้ไปตรวจสุขภาพแล้วนะครับโดดเด่นขึ้นมาทันทีนะครับ
ไขมันเลว
อาจารย์ศรีพรหน้าตาดีๆนี่คือมีโรคเนาะ
เพิ่นก็เลยเพิ่นบ่ตรวจเพิ่นจะบ่เป็นโปรแกรมตรวจ
ใส่รายชื่อเจ้าของ
แม่เมืองคาได้เด้อนี่เมืองซื้อเจ้าของเด้อเดี๋ยวถามเมืองซื้อเด้อเมืองซื้อให้เพิ่นแน่
โอ้ย
มีแต่ผัก
แม่
มีมาเบิ่งอยู่ทั้งผีครับผีมาเบิ่งทั้งผี
ที่อยู่นี่
พระพระพระศรีพร
เดี๋ยวอย่าเพิ่งรับนะคะเพราะว่าจะถ่ายรูปอยู่ตอนรับ
ศรีพรพรหมจันทร์
อันไม่ใช่อันโยมอันคุณหมอเพิ่นต้องการถ่ายภาพไว้เอ้า
เพราะว่าเป็นการรับยานะคะ
ไม่ชี้สู้กับ บ่สบายให้กันบ่ยะนี่
บอกกระมวลรักมันบ่แม่
กับมนต์รักพุทธขิงนะครับนี่นึกว่าไม่มีโรคนะเห็นผอมๆนะครับ
โอ้ย
โว้ยว่าซั่น
คือซีเมนต์ขึ้นไปตอน อันนี้ยังอันอัน
อันนี้อันนี้
คอเลสเตอรอล
ค่ะแมนจากคอเลสเตอรอล
อันนี้ยัง
ค่ะอันนี้ค่ะไตรกลีเซอไรด์ไขมันเลว
ไขมันเลว
มันเลวนี่ตัวนี้ค่ะ
โอ้ย